ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy ในวันนี้กับภารกิจทำผลแสงตื่น บอกได้เลยว่าโคตรเท่ จะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยละกันก็อยู่กับรหัสอาดัมอีกเหมือนเดิม หลังจากที่ผมเนี่ยทำการไปฟาร์มเงินมา และก็ทำการไปฟาร์มมณีมา ในตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินโคตรเยอะ และก็มีมณีโคตรเยอะ และก็ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือ ผมจะไปทำผลแสงตื่น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ในวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ ไม่สบายไปประมาณ สองสาม วันแล้วแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ย ผมจะเป็นโควิดอีกหรือเปล่า โควิดเนี่ย ผมไม่อยากจะเป็น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเป็นมากกว่า นั่นก็คือเป็นแฟนของเธอไง ช่วงนี้นะทุกคนไปไหนมาไหนเนี่ยก็อย่าลืมใส่หน้ากากไว้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดก็โคตรจะเยอะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากไว้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนการที่เราเนี่ยจะทำผลแสงตื่น เห็นเขาบอกว่าเราจะต้องมีผ้าคลุมก่อนใช่ไหมทุกคน ผ้าคลุมของคิซารุ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาตามล่าผ้าคลุมของคิซารุกันเลยดีกว่า และผมก็ไม่รอช้า ทำการใช้ดาบฟีนิกซ์ของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับพลเรือเซนโงกุ และผมเนี่ยก็ได้ที่เรียกคิซารุออกมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมจะได้ผ้าคลุมของคิซารุหรือเปล่านะ มาเลยเจ้าคิซารุ และผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิม ทำการใช้ดาบฟีนิกซ์ของผม และก็ผลน้ำแข็งของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับคิซารุแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 แต่ก็นะทุกคน ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ผ้าคลุมของคิซารุอีกเหมือนเดิม เฮ้ย มันจะได้ง่ายปะวะเนี่ยทุกคน ผ้าคลุมของคิซารุ มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะได้ผ้าคลุมของคิซารุมาหรือเปล่า ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมทำการใช้ดาบฟีนิกซ์กับผลน้ำแข็งของผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอให้ได้หน่อยเถอะ ขอให้ได้หน่อยเถอะ และในตอนนี้เนี่ยคิซารุเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากไปเลยละกัน และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด รอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเฮ้ย ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องทำการขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะทุกคน ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์เพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันได้ยากได้เย็นจริงๆวะเนี่ยผ้าคลุมของคิซารุ วันนี้เนี่ยผมจะได้ทำเป้าวะทุกคน ผลแสงตื่นเนี่ย ผมอยากจะทำผลแสงตื่น จะได้ทำไหมเนี่ย มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะได้มาหรือเปล่าผ้าคลุมของคิซารุ ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมเลยละกัน ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเหมือนเดิม มาเลย รอบนี้เนี่ยขอผ้าคลุมหน่อยนะ และผมก็ไม่รอช้า ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ในตอนนี้เนี่ยไอ้บอสคิซารุเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากไปเลยละกัน ลาก่อนนะบอสคิซารุ และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด เดี๋ยวก่อนนะ ในรอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมมันได้ยากได้เย็นจริงๆวะทุกคน ผมจะได้ทำปะเนี่ยผลแสงตื่น มันก็ได้ยากเกิ น ผ้าคลุมของคิซารุเนี่ยมันก็ได้ยาก หัวใจของเธอเนี่ยมันก็ได้ยากไม่แพ้กัน เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม ตัดมาในตอนนี้เลยละกัน ผมก็ได้ทำการตีคิซารุแบบนี้ไปเรื่อย ตีไปโคตรเยอะแล้วก็นะทุกคน และก็ตีไปโคตรนาน มาดูกันเลยดีกว่า ว่าในรอบนี้เนี่ย ผมจะได้ผ้าคลุมของคิซารุมาหรือเปล่านะ และผมก็ได้ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ในที่สุด วันที่ผมรอคอยมานานแสนนาน ผมก็ได้มาสักที ผ้าคลุมของคิซารุ แต่กว่าจะได้มาเนี่ย โอ้โห ก็ใช้เวลาไปโคตรนาน กว่าจะได้มาทุกคน ในที่สุดก็ได้มาสักที แต่กว่าจะได้มาเนี่ยมันก็ใช้เวลาไปโคตรจะนานเลยก็ว่าได้นะทุกคน กว่าจะได้มาโอ้โห มันก็ใช้เวลาไปนานเกิน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะทำผลแสงตื่น เราเนี่ยจะต้องมีผลแสงสองผลนะทุกคน เราถึงจะสามารถทำผลแสงตื่นได้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีผลแสงอยู่แล้วผลหนึ่ง ผมขาดอีกแค่ผลเดียวเท่านั้น ผมถึงจะสามารถไปทำผลแสงตื่นได้ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการกดสุ่มแบบนี้ไปรัวๆ สุ่มและก็สุ่มอีก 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 แต่ก็บอกได้คำเดียวเลยนะทุกคน ว่าสุ่มยังไง ผลแสงมันก็ไม่ออกเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เนี่ยผมจะได้ทำปะวะทุกคน ผลแสงตื่น ทำไมมันทำยากทำเย็นจริงๆวันนี้ และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการสุ่มไปโคตรจะเยอะ และก็ในที่สุดผมก็ได้มาสักที โอ้โห สุ่มไปโคตรเยอะนะทุกคน ในที่สุดผมก็ได้มาสักที ผลแสงนะทุกคน จะได้ทำสักทีนะทุกคน ผลแสงตื่น ไว้เจอกันเลยนะเจ้าผลแสงตื่น มาลุยต่อกันเลยแล้วกัน จะได้ทำสักทีผลแสงตื่น มาเลย และก็ทันใดนั้นเองผมก็ได้ทำการวาร์ปมาอยู่ที่ไหนสักแห่ง และผมเนี่ยก็ได้ทำการเจอกับอาดัมในร่างอนาคตนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อาดัมในร่างอนาคตที่ใช้ผลแสงตื่น ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้ดาบฟีนิกซ์ของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับอาดัมในร่างอนาคต แต่ก็บอกได้คำเดียวเลยนะทุกคน ว่าอาดัมในร่างอนาคตเนี่ยโคตรโหด ผมก็ไม่รอช้า ทำการใช้ดาบฟีนิกซ์ของผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 แต่ว่าอาดัมในร่างอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน และก็ในตอนนี้เนี่ยอาดัมในร่างอนาคตเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากอาดัมในร่างอนาคตไปเลย ลาก่อนนะอาดัม แต่กว่าจะชนะได้เนี่ย โอ้โห ก็ใช้เวลาไปนานพอสมควร และในที่สุดนะทุกคนผมก็ได้มาสักทีผลแสงตื่น แต่กว่าจะได้มาเนี่ย โอ้โห ก็เล่นเอาซะเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน มาดูกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน skill Z ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า มานี และก็ skill E ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มานี และก็ skill X ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มานี และก็ skill V ราคาอยู่ที่ สาม ร้อยยี่สิบห้า มานี่ โอ้โหทำไม skill V เนี่ยมันแพงได้ใจจริงๆวะทุกคน และก็ skill C ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มานี่ โอ้โห เล่นเอาซะผมเกือบหมดตูดเลยก็ว่าได้ มันก็แพงเกิน เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนว่า skill ของผลแสงตื่นเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนเริ่มจาก skill Z นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ทำไม skill Z เนี่ยมันเท่ได้ใจจริงๆวะทุกคน เหมือนจะเป็น sniper ยังไงก็ไม่รู้ โคตรเท่เลย และก็ skill X นะทุกคนดูดิ โอ้โห กระหน่ำยิงแบบรัวๆเลยว่ะทุกคน อย่างเท่อะทุกคน และก็ skill C โอ้โห ทำไมมันแสบตาได้ใจจริงๆวะทุกคนผลแสงตื่นเนี่ย และก็ skill V โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆวะทุกคน เล่นเอาซะแสบตาเลยเนี่ย และมันก็ยังไม่พอนะทุกคน เวลาที่เราเนี่ยทำผลแสงตื่นเนี่ย เราสามารถเลี้ยวได้ด้วยนะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้นะทุกคน โอ้โห โคตรดีเลยว่ะทุกคน ผลแสงเลี้ยวได้แหละ ผมโคตรชอบเลย ผลแสงเนี่ยมันดีจริงๆเลย และทันใดนั้นเองนะทุกคนไฮด้าเนี่ยมันก็เกิดนะทุกคน ผมก็ดีใจที่ผมเนี่ยจะได้ทำการตีไฮด้า ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาตีไฮด้าเลยละกัน แต่ที่ไหนได้นะทุกคน เห็นเขาบอกว่าไฮด้ามัน bug นะทุกคน รอยังไงไฮด้ามันก็ไม่เกิด เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะทุกคน ผมยืนรอยังไง ยืนรอและยืนรออีก ไฮด้ามันก็ไม่เกิดนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าไฮด้ามัน bug นะทุกคน โอ้โห โคตรแย่เลยวะทุกคน นึกว่าจะได้ตีไฮด้า แต่ที่ไหนได้ ไม่ได้ตีซะงั้น โคตรแย่เลย ในๆผมเนี่ยก็ไม่ได้ตีไฮด้าและผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมหน่อยละกันนะทุกคน มาเลยบอสบิ๊กมัม เจอผลแสงตื่นผมหน่อย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้ผลแสงตื่นของผมเนี่ย ทำการต่อสู้กับบอสบิ๊กมัม มาเลยบอสบิ๊กมัม และผมเนี่ยก็ทำการใช้ผลแสงตื่นของผมเนี่ย ทำการต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 จนในตอนนี้เนี่ยบอสบิ๊กมัมเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และก็ในที่สุดบอสบิ๊กมัมมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมดันไม่ได้อะไรซะงั้น เฮ้ย มานี้ผมก็ไม่ได้ ตังผมก็ไม่ได้ โอ้โห ตีไปตั้งนาน ไม่ได้อะไรซะงั้น โคตรแย่เลย แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะจบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาต่อสู้กับไฮด้าหน่อยละกันนะทุกคน ทำการใช้ผลแสงตื่นของผมเนี่ย และก็ดาบฟีนิกซ์ของผม ทำการเดินทางมาต่อสู้กับไฮด้าหน่อยละกัน มาเลยเจ้าไฮด้าสามหัว วันนี้เนี่ยขอกล่อง tier สี่หน่อยละกัน มาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้กล่อง tier อะไรนะทุกคน ตั้งแต่ผมตีไฮด้ามาเนี่ย ผมยังไม่เคยได้กล่อง tier สี่เลยนะทุกคน ผมอยากจะได้บ้างจังกล่อง tier สี่ อยากจะเห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไง วันนี้ผมจะได้หรือเปล่านะกล่อง tier สี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลแสงตื่นเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าไฮด้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ดาบฟีนิกซ์ของผม มาเลยเจ้าไฮด้า เจอพลังผลแสงตื่นของผมหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไมผลแสงตื่นของผมเนี่ยมันดีจริงๆมาทุกคนดูดิ โอ้โห ตีไฮด้าแบบรัวๆไปเลยก็ว่าได้ สมแล้วที่เป็นผลแสงตื่น ผมละโคตรชอบเลยผลแสงตื่นเนี่ย โคตรดีอะทุกคน ผลแสงตื่นเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน และในที่สุดในตอนนี้เนี่ยเจ้าไฮด้าเนี่ยมันก็ได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้กล่อง tier อะไรนะทุกคน ขอกล่อง tier สี่หน่อยเถอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ยมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็ได้กล่อง tier สองอีกเหมือนเดิม โคตรแย่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน แต่ผลปีศาจที่ผมได้นั่นก็คือ ผมดันได้ผลมังกรเฉย เฮ้ย โอ้โห ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะทุกคน ผมไม่เคยจะได้ผลมังกร นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยละกัน ที่ผมเนี่ยได้ผลมังกรมานะทุกคน โอ้โห ในที่สุดก็ได้มากับเขาสักที ผลมังกือ เฮ้ยไม่ใช่ผลมังกรต่างหาก
งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ